ก็สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้ผมจะมาต้มสมุนไพรครับ โดยการ เอาหญ้าหนวดแมวนะฮะ หญ้าหนวดแมว ต้ม รวมกับใบกระท่อมครับ สูตรนี้เป็นสูตรคิดค้นมาใหม่ครับ ก็เป็นสูตรทดลองนะครับ เราไปดูกันเลยครับ นี่ครับหญ้าหนวดแมวครับ เราก็เอาทั้ง กิ่งทั้ง ใบครับ มีสรรพคุณ มากมายครับ สำหรับใบ ต้น หญ้าหนวดแมวครับ นี่ครับ ก็เอาประมาณ1กำมือนะครับ มาต้มใส่ ใบกระท่อมครับ นี่ครับ หญ้าหนวดแมว ก็เอาสักกำมือนะครับ เราไปต้มกันเลยครับนี่ครับเพื่อนๆ ใบกระท่อมนะครับ เรามาต้มใส่กับ นี่ฮะ หญ้าหนวดแมวครับ หญ้าหนวดแมวกับใบกระท่อมนะครับหญ้าหนวดแมวนี่สรรพคุณ ช่วยลดความดันนะครับ ช่วย ลดความดันแล้วก็ช่วยรักษาโรคเบาหวานได้ด้วยนะครับ สรรพคุณมีมากมายครับ ก็ศึกษาหาความรู้ได้ตาม ช่อง YouTube หรือ Google นะครับเซิร์ช หาสรรพคุณของหญ้าหนวดแมว นี่ครับ คลิปนี้ผมจะมาต้มใส่กับใบกระท่อมนะครับ นี่ฮะ ยา นี่ครับเพื่อนๆ เราก็ต้มให้ น้ำมันเดือด ให้ยามันออก นี่ฮะ ต้มไปเรื่อยๆนะครับจนน้ำ ให้เหลือครึ่งหนึ่ง ยาเริ่มออกแล้วครับ น้ำเริ่มเปลี่ยนสี ต้มต่อไปเรื่อยๆครับ เนี่ยพอต้ม ประมาณ ครึ่งชั่วโมงครับ เนี่ยน้ำเปลี่ยนสีแล้ว เราก็จะปิด ไฟแล้วก็ รอให้มันเย็นนะครับ รอให้มันเย็นแล้วเราก็ ใส่ขวดไว้แช่เย็น ก็จะได้สมุนไพรที่ มีสูตร เข้มข้นนะครับ น้ำลิตร เกือบลิตรครึ่งนะฮะ ก็จะได้สมุนไพร ประมาณ ครึ่งขวดนะฮะ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะฮะ เนี่ย เทอย่างนี้เลยดีกว่าเพราะไม่มี เนี่ย เป็นน้ำ เข้มข้นเลยนะครับ หญ้าหนวดแมวผสม ใบกระท่อมนะครับ เนี่ย หญ้าหนวดแมว ไม่มีถ้วยกรอง นี่ฮะ ดูน้ำสีสันนะครับ น่ากินนะครับ เนี่ย